สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับครูนรียดาลักษณ์นะคะเราจะมาเข้าสู่หน่วยการเรียนรู้นะคะวันนี้เราจะเรียนเรื่องการเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะก่อนอื่นที่จะเข้าสู่บทเรียนนะคะนักเรียนจะต้องทราบนะคะจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะเราเรียน บทนี้เพื่ออะไรนะคะข้อที่1เพื่อที่จะให้เรานะคะได้จำแนกได้ว่าการเก็บรวบรวมข้อมูลนั้นเป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลแบบใด2นะคะจำแนกประเภทของข้อมูลได้ 3 บอกวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลได้ 4 อธิบายขั้นตอนการเก็บรวบรวมข้อมูลได้และ 5 นะคะเข้าใจวิธีการนำเสนอข้อมูลในรูปแบบต่างๆนะคะที่เราเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ สมรรถนะหน่วยการเรียนรู้นะคะ 1. สำรวจและจัดหมวดหมู่ข้อมูลอย่างง่ายได้นะคะ 2. ใช้ข้อมูลข่าวสารค่าสถิติที่ได้จากการวิเคราะห์ข้อมูลในการตัดสินใจ นะคะเรามาเข้าสู่บทเรียนนะคะการเก็บรวบรวมข้อมูล ตัวแรกเราต้องทำความเข้าใจกับข้อมูลนะคะหรือ Data นะคะหมายถึง ข้อเท็จจริงหรือข่าวสารต่างๆที่เก็บรวบรวมข้อมูลนะคะนักเรียนเพื่อศึกษาเรื่องใดเรื่องหนึ่งซึ่งข้อมูลอาจจะเป็นตัวเลขหรือไม่เป็นตัวเลขก็ได้เช่นเยาวภานะคะสอบวิชาคณิตศาสตร์ประยุกต์1ได้25คะแนนการแข่งขันฟุตบอลโลกครั้งที่17จัดที่ประเทศเกาหลีใต้และญี่ปุ่นนะคะ ข้อมูลตัวต่อมานะคะที่จำเป็นที่จะต้องนำมาใช้นะคะข้อมูลสถิตินะคะหมายถึงข้อมูลที่ต้องมีจำนวนมากพอแสดงถึงลักษณะของกลุ่มหรือส่วนรวมสามารถนำไปใช้ในการเปรียบเทียบหรือตีความหมายได้เพียงข้อมูลเดียวหรือหน่วยเดียวนะคะไม่ถือว่าเป็นข้อมูลทางสถิติเช่น แพรนวลอายุ16เราไม่ถือว่าเป็นข้อมูลทางสถิติเนื่องจากว่าข้อมูลมีไม่มากเพียงพอนะคะ ตัวอย่างที่2อายุเฉลี่ยของนักเรียนชั้นปวช 1สาขาพาณิชยกรรมเป็น 15.5 ปีนะคะเราถือว่าเป็นข้อมูลทางสถิตินะคะเนื่องจากว่าได้เก็บ ข้อมูลนะคะจากจำนวนนักเรียนจำนวนมากนะคะ ตัวต่อมานะคะบทเรียนต่อมานักเรียนต้องทราบถึงประเภทของข้อมูลนะคะที่สำคัญนะคะว่ามีประเภทอะไรบ้างนะคะตามครูมาเลยนะคะประเภทข้อมูลที่สำคัญนะคะจะแบ่งออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆคือ 1. ข้อมูลเชิงปริมาณนะคะเป็นการที่เราเก็บรวบรวมข้อมูลที่เป็นตัวเลขนะคะอย่างเช่นคะแนนสอบอายุความสูงรายได้น้ำหนักความเร็วระยะทาง ราคา เป็นต้นนะคะ 2. ข้อมูลเชิงคุณภาพเป็นข้อมูล ที่แสดงคุณลักษณะนะคะที่กำลังเป็นที่สนใจนะคะ ไม่สามารถวัดออกมาเป็นตัวเลขได้อย่างเช่น เพศ สถานภาพสาขาวิชาความคิดเห็นเชื้อชาติศาสนาระดับการศึกษาเป็นต้นนะคะ ตามครูมานะคะในบทเรียนต่อมานะคะการจำแนกประเภทของข้อมูลนะคะ ตามแหล่งที่มานะคะหรือวิธีเก็บรวบรวมข้อมูลจะแบ่งออกเป็นสำคัญสำคัญได้2ประเภทนะคะ ตัวที่1ข้อมูลปฐมภูมิปฐมภูมิเนี่ยหรือเบื้องต้นนะคะก็คือข้อมูลที่ผู้วิจัยเก็บขึ้นมาใหม่เพื่อตอบสนองวัตถุประสงค์ เรื่องที่เราจะวิจัยนั้นๆนะคะ โดยนะคะผู้วิจัยเนี่ยเขาอาจจะสามารถเลือกเก็บข้อมูลได้ตรงตามความต้องการ และวัตถุประสงค์วิธีนี้ค่อนข้างจะสิ้นเปลืองเวลานะคะค่าใช้จ่ายหากมีข้อผิดพลาดในการเก็บข้อมูลสนามจะกระทบถึงข้อมูลที่เป็นคุณภาพด้วยนะคะ ข้อมูลประเภทที่2นะคะเราเรียกว่าข้อมูลทุติยภูมิ คือข้อมูลต่างๆที่มีการเก็บหรือรวบรวมไว้ก่อนนะคะแล้วผู้วิจัยก็นำข้อมูลจากข้อมูลเบื้องต้นเหล่านั้นมาศึกษาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะวิธีนี้จะช่วยให้เราเนี่ยประหยัดเวลานะคะประหยัด ค่าใช้จ่ายในการเก็บหรือศึกษาย้อนหลังนะคะทำให้เราทราบความเปลี่ยนแปลงหรือแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงปรากฏการณ์ที่ศึกษาแต่ละครั้งนะคะ ที่มีอาจจะไม่ตรงตามวัตถุประสงค์ที่ผู้วิจัยต้องการจึงต้องนำมาปรับปรุงแก้ไขข้อมูล และเก็บข้อมูลเพิ่มเติมนะคะอย่างเช่นข้อมูลสัมมโนประชากรสถิติจากหน่วยงานต่างๆและเอกสารทุกประเภทนะคะ นักเรียนมาดูตัวอย่างนะคะตัวอย่างที่1นะคะตารางตัวนี้นะคะจะเป็นตารางที่เก็บรวบรวมข้อมูลโดยพิจารณาว่าข้อมูลต่อไปนี้นะคะ นักเรียนพิจารณาทำตามคุณครูเลยนะคะดูตามเลยนะคะ จงพิจารณาว่าข้อมูลต่อไปนี้นะคะเป็นข้อมูลเชิงปริมาณหรือเชิงคุณภาพนะคะ ในตารางจะกำหนดให้ ข้อมูลเชิงปริมาณ ข้อมูลเชิงคุณภาพนักเรียนดูนะคะจากโจทย์นะคะ ตัวแรกเนี่ยชื่อวิทยาลัยในสังกัดคณะกรรมการการอาชีวศึกษาตัวนี้สามารถนับได้ไหมเอ่ยคิดตามนะคะคิดตามนะคะ ตัวที่2จำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 นะคะจำนวนเนี่ยน่าจะเป็นข้อมูลเชิงปริมาณหรือเปล่าคะ ตัวต่อมานะคะอัตรา ค่าผ่านทางด่วนตัวนี้นับได้ไหมเอ่ยว่าเราจ่ายเงินไปเท่าไหร่นะคะตัวนี้ก็น่าจะเป็นข้อมูลเชิงปริมาณนะคะ สำนักงานป้องกันโรคที่4จังหวัดสระบุรีนะคะตัวนี้เป็นชื่อนะคะเป็นชื่อจะเป็นข้อมูลในประเภทเชิงคุณภาพนะคะ ตามครูมานะคะเรามาดูวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลที่สำคัญนะคะเราจะแบ่งออกนะคะการเก็บรวบรวมข้อมูลโดยทั่วไปจะแบ่งออกเป็น4วิธีดังนี้นะคะ 1. ทะเบียนประวัติทะเบียนประวัติเป็นยังไงเนาะทะเบียนประวัติก็คือวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลโดยหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจหรือเอกชนหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลนั้นๆเขาได้จัดทำหรือรวบรวมไว้แล้วนะคะ แต่ข้อมูลต้องมีความน่าเชื่อถือได้มากนะคะ และเราก็นำข้อมูลนั้นมาปรับให้ทันสมัยอยู่เสมออย่างเช่นจำนวนพี่น้อง อาชีพผู้ปกครองของนักเรียนนะคะ ในวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะคะก็เก็บรวบรวมข้อมูล จากฝ่ายทะเบียนของนักเรียนนะคะหรือปริมาณน้ำฝนที่เฉลี่ยในเดือนพฤษภาคมกรกฎาคมสามารถเก็บข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาได้เป็นต้นนะคะ เรามาดูวิธีที่2นะคะ วิธีที่2คือวิธีสำรวจนะคะหรือ survey นะคะเป็นวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลโดยตรงจากผู้ที่มีคุณสมบัติตรงตามความต้องการส่วนใหญ่จะศึกษาสภาพแวดล้อมของสังคมนะคะ การสำรวจยังแบ่งออกได้ย่อยๆนะคะตามครูมานะคะ 2.1 การสำรวจโดยการสัมภาษณ์นะคะการสำรวจโดยการส่งเจ้าหน้าที่ไปสัมภาษณ์โดยตรงนะคะหรือแหล่งข้อมูลเป็นเรื่องที่ต้องการนะคะผู้ที่ทำการสำรวจนะคะจะต้องเป็นผู้ที่ถามและจดบันทึกข้อมูลต่างๆที่เราสนใจด้วยตนเองนะคะ จนกระทั่งไปถึงจำนวนครบตามที่เราต้องการอย่างเช่นนะคะการสำรวจผลกระทบของโรงงาน อุตสาหกรรมกับความเป็นอยู่ของคนในเมือง ผู้สำรวจก็อาจไปสำรวจคนในเมืองนะคะว่าเขาคิดเห็นยังไงนะคะ 2.2 นะคะนอกจากมีการสำรวจด้วยตัวเองแล้วนะคะ จะมีการตั้งกระทู้ถามหรือออกแบบสอบถามนะคะได้แก่การเก็บรวบรวมข้อมูล โดยวิธีการส่งแบบสอบถามไปยังหน่วยงานต่างๆว่าให้เขาช่วยกรอกให้หน่อยนะคะเพื่อให้ตอบคำถาม ที่ต้องการนะคะในสมัยปัจจุบันนะคะเทคโนโลยีที่ทันสมัยก็จะใช้เป็นการ เราอาจจะส่งเป็นลิงก์ไปหรือ QR code ไปนะคะเพื่อให้เขากรอกแบบสอบถามแล้วกดส่งมาได้เลยนะคะจะทำให้ไม่เสียเวลานะคะ แบบที่3นะคะ 2.3 การสัมมโน นะคะเป็นวิธีการรวบรวมข้อมูลแบบแจงนับจากทุกๆหน่วยในประชากรอย่างเช่นการสำรวจสัมมโนครัว ทุกๆครัวเรือนของประชาชนไทยนะคะ 2. การสำรวจสัมมโนอุตสาหกรรมเป็นต้นนะคะ วิธีที่3นะคะวิธีที่3การทดลองนะคะตอนนี้เราจะลงมือทำแล้วนะคะเป็นวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะโดยการทดลองกระบวนการค้นหาความจริงโดยนำวิธีทางวิทยาศาสตร์นะคะ มาใช้นะคะในการศึกษาข้อมูลอาจจะโดยการวัดนับหรือสังเกตจากแหล่งข้อมูลโดยตรงส่วนใหญ่ข้อมูลประเภทนี้เป็นข้อมูลทางวิทยาศาสตร์นะคะ ทางด้านการเกษตรทางด้านอุตสาหกรรมเช่นการศึกษาการใช้ปุ๋ยชนิดต่างๆนะคะในการปลูกผักนะคะเพื่อให้ได้ผลผลิตที่เราต้องการนะคะการศึกษาหาสารผสมต่างๆทางด้านเคมีนะคะ การศึกษาอายุการใช้งานของยางรถยนต์ยี่ห้อต่างๆนะคะการศึกษายาลดน้ำหนักของแต่ละบุคคลนะคะ วิธีที่4นะคะการสังเกตนะคะเป็นวิธีที่ เก็บรวบรวมข้อมูลโดยวิธีการสังเกตการจดบันทึกนะคะข้อมูลที่เราสนใจจะเชื่อถือได้มากน้อยเพียงใดขึ้นอยู่กับความชำนาญของ ผู้ที่เก็บรวบรวมข้อมูลนะคะเกี่ยวกับเรื่องนั้นโดยตรงเช่นจำนวนผู้ใช้ห้องสมุดเป็นชายจำนวนเท่าไหร่ จำนวนผู้ใช้รถประจำทางขสมก.ในสายต่างๆจำนวนเท่าไหร่จำนวนผู้หญิงที่เข้ามาฝากครรภ์ในโรงพยาบาลรามาธิบดีในวันจันทร์ จำนวนเท่าไหร่เป็นต้นนะคะ เรามาดูนะคะขั้นตอนนะคะที่สำคัญคือขั้นตอนการเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ เราจะทำได้โดยนะคะข้อหนึ่งเราต้องกำหนดตัวแปรนะคะที่เราจะศึกษานะคะหรือเรื่องที่เราสนใจ ที่กำลังศึกษานะคะตัวแปรอิสระหรือตัวแปรตามตัวแปรควบคุมนะคะ โดยการวัด ตัวแปรแต่ละตัวว่าวัดอย่างไรนะคะสามารถวัดได้นะคะ 2. การกำหนดข้อมูลหรือตัวชี้วัดนะคะจากตัวแปรที่ศึกษาต้องระบุข้อมูลและลักษณะนะคะของข้อมูลที่ต้องการมีลักษณะอย่างไรตรงตามสภาพความเป็นจริงสอดคล้องกับวัตถุประสงค์และขอบข่ายของการศึกษานะคะ 3. การกำหนดแหล่งข้อมูลต้องการรวบรวมข้อมูลจากที่ใดบ้างผู้ให้ข้อมูลเป็นใครเขาอยู่ที่ไหนนะคะ 4. เลือกวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูล ขนาดของกลุ่มตัวอย่างนะคะเครื่องมือที่ใช้ในการเก็บมีอะไรบ้างนะคะ 5. นะคะนำเครื่องมือนะคะรวบรวมไปทดลองใช้ดูนะคะควรมีการทดลองใช้กับกลุ่มที่ใกล้เคียงกับกลุ่มตัวอย่างจำนวนไม่มากนักนะคะเพื่อดูความบกพร่องนะคะต่างๆที่เกิดขึ้นจากการใช้เครื่องมือและผู้วิจัยเองต้องนำเครื่องมือตัวนั้นไปปรับปรุงแก้ไขนะคะเพื่อให้เหมาะสมกับ งานวิจัยที่เราจะทำนะคะ 6. การ จะเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะจะเก็บอย่างไร นะคะผู้เก็บคนเดียวหรือหลายคนที่ต้องการได้รับความยินยอม ต้องเป็นแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้นะคะและตัวสุดท้ายนะคะที่เราต้องทำความรู้จักคือ ประเภทของเครื่องมือที่เรานำมาใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะตัวอย่างเช่นที่นิยมนำมาใช้กันก็เช่นนะคะแบบทดสอบแบบสัมภาษณ์นะคะแบบประเมินค่าและมาตรวัดและแบบวัดต่างๆนะคะค่ะวันนี้เราก็ได้เรียนรู้นะคะเกี่ยวกับวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลในแบบต่างๆนะคะก่อนที่เราจะนำเอาไปใช้งานเนี่ยเราต้องเลือกดูว่าตัวใดเหมาะกับเรื่องที่เราวิจัยอยู่นะคะ ค่ะครู ฝากสาระการเรียนรู้ไว้นิดนึงนะคะ อยากเรียนคณิตศาสตร์ให้สนุกต้องหนึ่งนะคะทบทวนครั้งที่แล้วนะคะเปิดใจนะคะทบทวนบทเรียนบ่อยๆแล้วนักเรียนจะเข้าใจนะคะหากมีข้อสงสัยนะคะสามารถสอบถามครูเพิ่มเติมได้ส่วนตัวทางไลน์นะคะที่เราแอดกันไว้นะคะพบกันใหม่ในหน่วยการเรียนรู้หน้าค่ะขอบคุณค่ะ